ฮัลโหล ฮะ อะไรอ่ะ It's time to play PB.
It's time to play PB.
โอเค ก็ได้
I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going.
สวัสดีครับผม My name is Bas Leear. Welcome to Let's Play Point Blank Mobile นะครับ PB เวอร์ชันมือถือนะครับ ใครที่เคยเล่น PB บน PC นี่ก็น่าจะเคยเล่นบนมือถือด้วยนะครับผม อยากเล่นมานานแล้ว PB อ่ะ นี่เพิ่งโหลดเมื่อวานนี้เองนะครับผม <sighs> อยากเล่นแล้ววะ คือผมดูคนเล่น PB นี่ผมก็อยากเล่นเลยแต่มาเจอในเวอร์ชันมือถือนี่กูแบบไอ้เหี้ยดีใจกูได้เล่นเกมนี้แล้วนะครับ แต่เกมนี้น่าจะเล่นออนไลน์ได้นะครับผมมีโหมด multiplayer อยู่นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ต เนี่ยมันมีโหมด multiplayer ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะ อันนี้เป็นเครดิตของเนี่ย Billflx เนี่ย Counter Strike Point Blank Lite V4 นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ใครที่อยากได้เกมนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เครดิตไว้ใน description นะครับผม แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะไป create เกมกันเลยนะครับไม่พูดมากเลยสัตว์เดี๋ยวคลิปนั้น เดี๋ยวคลิปมันนานไป ไป เข้าเกมกันเลยนะครับอ๋อกดผิดกดผิดโทษทีนะครับโอเค กดโอเคเลยนะผมเดี๋ยวผมจะตัดนะ เพราะเกมมันโหลดนาน โอเคนะครับ มาแล้ว เนี่ย มันมีหน้าคอนโซลอยู่ แล้วก็เกมกำลังเริ่มอ่ะทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ยโอเค เกมกำลังโหลดนะครับ อาจจะ lag ๆนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเครดิตของ Billflx ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มาเล่นกันเลยนะครับ โอ้โห เปิดมาก็ยิงกันแล้วอะเนี่ย และเกมก็อาจจะค้างนิดนึงนะครับผม เดี๋ยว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 ลดเสียงลดเสียงขอลดเสียงก่อน <laughs> เสียงเกมดังที่หมายโอเค มาเริ่มรบกันเลยนะครับ มาดูฝีมือผมเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยเนี่ยแล้วมันก็ lag แบบนี้นะคุณผู้ชม มันสู้ PC ไม่ได้อะนะ มันสู้ของ PC ไม่ได้ของมือถือยังไม่ดีเท่าของ PC หรอกนะครับล้อเล่นล้อเล่น เอาเป็นว่าเล่นให้สนุกแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนลั่นปืนลั่นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอเคโอเค เอาใครยิงอะกูไม่ได้ยิงเหรออ๋อเกมนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมีลูกซองที่โกงมากนะครับผม มีลูกซองที่โกงเลยนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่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 เห็นไหมเนี่ยนี่แหละ อันนี้โกงที่สุดแล้วเนี่ย ผมถือเลยนะครับ ยิงไปปุ๊บตายห่าแน่นอนกูว่า ยิงนัดเดียวพ่องตาย เนี่ยเห็นไหมยิงแป๊บเดียวตายดูสิอ๋อนัดเดียวพ่องตาย นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองดูลูกซองนี้ก็ได้นะครับ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะโปรโมทด้วยกู เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เหี้ย ปืนพกยิงกูก็ตายแล้วอะแม่งเอ้ย บ้าบอคอแตก ยิงเอ้ย <laughs> headshot เอาไม่โดนหัว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปไหน ไปไหน กูยิงกากมากอะเฮ้ยทำไมกูยิงกากเนี่ยยิงอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เฮ้ยอ๋อเหี้ยยิง <laughs> กูยิงไม่โดน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไป ฝึกซ้อมก่อน เดี๋ยวมาเล่นจริงๆจังๆอีกทีนะ โอเค ตัดครับ โอเค ผมกลับมาแล้วนะครับ กับลูกซอง อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมได้ไปฝึกฝีมือเรียบร้อยแล้วว่า ผมจะเล่นเป็นอีกไหม ไอสัตว์ เออ นี่ไง เห็นไหม นัดเดียวพ่องตาย นี่ <laughs> double kill double kill สุดจอ <laughs> ยิงไม่โดนเลยอ่ะเฮ้ย เอา โอ้โหดไปไหม โอเค เดี๋ยว รอสักครู่กูไปปรับปุ่มก่อน ไหนดูซิ โอเค กูมาละ แม่ง กูนี่ ปรับปุ่มนานชิบหายเลย ฮัลโหล มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ โผล่มาดิอ้าว ชิบหายแล้ว อะไรเมื่อกี้นี้กากบาทกากบาทเต็มหน้าจอ <laughs> นั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยว โอเคกลับมาแล้ว แม่งมีบั๊กหลายจุดมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะไหนจะ สิ่งแปลกประหลาดเต็มหน้าจอ โอ้โหโอเคผมกลับมาแล้วนะครับ กับลูกซองนี้เหมือนเดิมเนี่ยผม นี่กูเล่นด้วยนิ้วชี้เหรอเนี่ย กูวางมือถืออยู่บนโต๊ะแล้วกูก็เล่น เอ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวโทษนะโทษ อะไรวะตายหลายรอบมากเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหน มาจากไหน มาจากไหน กลับลงไปเลยไอ้เหี้ย ไม่ เสียดายว่ะ ไม่มี M3 หรือว่ากูหา M3 ไม่เจอวะ กูก็ยิงไม่โดน พ่อมึง <laughs> อ้าวเหี้ยกูไม่ได้ยิงซ้ำไอสัตว์ นี่แน่ double kill double kill เดี๋ยว ฮัลโหล หลบเอ้ยหลบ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 ดิไอ้นี่วิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวนะทำไมกูยิงไม่ได้อะฮัลโหล เนี่ย โอ้ยสัตว์ โอเค เกิดมาอีกทีดิไหนใครยิงกูวะ แม่ง กูจะไปบวกกับมันหน่อย เนี่ย เอ้ย โดนโดนโดนดิเฮ้ยเออ โดนอีกโอ้โหเฮียแม่งไม่ตายวะ ไอสัตว์ โถ่เอ้ยอะไรของมันเนี่ยมันอึดยังไงวะมันคนวะเนี่ย ใครกูไม่ยอมเอายิงใครวะเนี่ย แม่งหายไปไหนแล้ววะ แม่งหายแวบไปเลยดูสโกหน่อย โอ้ย มึงหายไปไหนหมดมึงหายไปไหนหมด <laughs> สุดยอด ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มาดิโผล่มาดิโผล่โอ้ยใช่แม่งไม่ตายวะ The fuck ไหน อีกทีสิ แหม อยู่ไหนวะแม่งยิงกันนำเลยยิงกันนำเลย <laughs> เฮ้ยมันยิงไกลได้เนี่ยลูกซองเนี่ยมันเป็นลูกซองปะวะ โอ้เอ้าเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังกู ไอสัตว์เอ้ยแม่งแอบเนียนว่ะใช่ไหมเพื่อนกูใช่ไหมหรือใคร กูสับสนแล้วว่ะแม่งแต่มันยิงกูได้ไงวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครยิง นะครับ นี่แน่ตาย ตายโอ้ไอ้เหี้ยแม่ง พวกตีนเต็มหน้ากูเลย ไอ้แม่ เฮ้ยโหดไปเปล่าเฮ้ยโหดจริงๆนะครับคนในเกมนี้ แม่งไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับ จะโหดไปไหน <laughs> สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆ สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวอันนี้ก็ใช้ลูกซองเหมือนกันเหรอวะเหยียดเคไม่ธรรมดาถอยหน่อยถอยหน่อย เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดเนี่ยทุกคน โผล่มาหน่อยดิโผล่มาให้ยิงหน่อย โผล่มาให้ยิงหน่อยเอ้ยเฮียแม่งเล่นมีด แม่งเล่นมีดอะไรวะ โอ้โหแต่ละคนก็มี headshot ด้วยสุดยอดไปเลยเนี่ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวก็ lag ลื่นๆนะ mod นี้ lag ลื่นก็ช่างแม่งเล่นโอ้โห <laughs> headshot สุดยอด เอาเข้าไป double kill เฮ้ย ไอ้เชี่ย skill กูกลับมาแล้วโอ้โห เอาลูกโม่ยิงกูด้วยมี scope ด้วยไอ้เหี้ยอย่างกับ Free Fire เลยอันนี้ PB นะเนี่ย ไอ้ยะไม่ธรรมดาว่ะ อยู่ไหนกันหมดทุกคนอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด เฮ้ยไอ้เชี่ยมันไม่โดนปุ่มยิงอ่ะเฮ้ยเวลากดยิงมันก็ไม่ยิงอ่ะ The fuck โถ่ย โอ้โหตัวละครขาว <laughs> ไม่ใช่หรอกจุดเกิดไง มาทำไมมาทำไม โอ้โหไอ้เหี้ยพวกตีนเต็มเลยอ่ะนี่ขนาด ทีมละ4 คนนะเนี่ยก็ยังโหดเดี๋ยว หรือว่า มันก็ normal นะ มันไม่มีอะไร hard เลยอะ ไหน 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 ใครยิง ใครยิง โอ้โห โอ้โห headshot เย็ดเข้ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย อย่างนี้ก็สวยสิวะ มา มา อยู่ไหนกัน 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 ออกมาดิ ออกมาดิ เอ้ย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 โอ้โหยอมแล้วยอม <laughs> บ้า ทำไมกูยอมเร็วจังวะไอ้เหี้ย คือท่านผู้ชมลองเล่นเกมนี้ดูนะ รับรองท่านผู้ชมติดงอมแงมแน่นอนนะ เออกูติดเลยเกมเนี้ย <laughs> แม่งคือกูไม่อยากเล่นนะไม่สิ กูไม่อยากหยุดเล่นนะ คือกูเล่นทั้งวันเลยก็ว่าได้กินข้าวกูก็เล่น นอนดึกกูก็เล่น คือกูเล่นถึงดึกเลยล่ะเกมเนี้ย เล่นถึงดึกเลยหลบอุ๊ยเกือบโดนเกือบโดนแล้ว เออ ตาย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย The fuck นี่ล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย บ้าเอ้ย ใครยิงกูวะ คงจะไม่ใช่ศัตรูแถวนี้ หลบไป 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 โอ้โห เฮ้ย กูเปลี่ยนปืนมั่ง กูขี้เกียจเล่นลูกซองแล้ว ไหน ขอปืนหน่อย มีปืนอะไรมั่ง เนี่ยปืนนี้ก็ได้ มา เอาปืนนี้เลยนะครับ skin สวยนะครับ สวยมากนะครับ เฮียกูก็ยิงไม่โดนเลยเว้ย บ้า เดี๋ยวพวกมัน ไหนวะ พวกตีนแม่งหายไปไหนหมด พวกตีนแม่งหายไปไหนหมด แม่งโผล่มา โอ้ lag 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 เดี๋ยวเดี๋ยว lag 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 โอเค สวย แตกหนึ่ง กูไม่ต้องใช้ scope ก็ได้ ถ้ายิงแบบเนี้ย อารมณ์ก็เหมือน PB ใน PC เลย หลบ โอ้โห เชี่ย headshot เย็ดแค่อีกแล้วสินะ เฮ้ย ทีมกูมี 54 คะแนนละ สวย Good job ทีม Good job ทีม เฮ้ย เดี๋ยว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 เอ้ยหยุดหยุด ไอ้เชี่ยกูยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ เฮ้ย บอทก็เอาเปรียบเหมือนกันนี่หว่า บ้าบอ เฮ้ย มันบอกมาโอ้ยเชี่ยทีมกูนี่หว่า <laughs> เฮ้ยหลบไป เฮ้ย มันไม่ตายวะ The fuck ล้อกูเล่นปะเนี่ย เชี่ย Are you fucking kidding me?
เชี่ยแต่ละคนก็โหดเกินไป แต่ละคนก็โหดโอ้โหเฮียพอ กูไม่เล่นละออกจากเกมก่อนออกจากเกม โอเค นะครับ ฝากคลิปประมาณนี้แหละนะครับผม หรือว่าจะเล่นต่อดีวะ โอเคนะครับ และนี่คือ CSPB เวอร์ชันมือถือนะครับผมใครที่อยากได้นะครับก็อย่างที่บอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิป นะครับผมก็สามารถเล่นได้นะมือถือสเปคต่ำหรือมือถือสเปคกลางก็ทุย มือถือสเปคต่ำสเปคกลางสามารถเล่นได้นะครับผมนะพื้นที่ก็น่าจะประมาณ100กว่า MB นะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์ที่ แยกออกมาก็น่าจะเป็น500 MB นะครับก็ถือว่าคุ้มกับ ตัวเกมเหลือเกินนะครับผมโอเค ขอบคุณที่รับชมวิดีโอผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม ผมขอเล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวตัดต่อคลิปทีหลังนะครับผม <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับอ้อย flashbang flashbang อ้อยเฮ้ยไอเชี่ย flashbang <laughs> โอเคเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย